สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีกรกฎ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สำหรับผู้ที่มีวันเกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถรับฟังได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะครับ ชาวราศีกรกฎมีดาวจันทร์เป็นดาวประจำลัคนาราศีของท่าน การโคจรของดาวจันทร์ต่อหนึ่งราศีค่อนข้างที่จะเคลื่อนตัวเร็วครับ เรียกได้ว่า สองสาม วันจะย้ายต่อหนึ่งราศี ดังนั้นการคำนวณดวงของคนราศีกรกฎจึงต้องใช้ดาวหลักสำคัญสำคัญในการคำนวณดวงของท่านครับ นั่นก็คือดาวพฤหัสบดี ดาวพระเสาร์ ดาวพระราหู รวมไปถึงดาวเล็กๆต่างๆครับ การที่ท่านมีดาวจันทร์เป็นดาวประจำลัคนาราศีของท่าน ทำให้คนราศีกรกฎเป็นคนค่อนข้างละเอียดครับ และเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากเลยทีเดียว ทำให้อารมณ์ของคนราศีกรกฎมักจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เรียกได้ว่าอารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนเลยทีเดียว แต่ข้อดีของคนราศีกรกฎครับ คือคนที่สามารถทำงานได้อย่างละเอียดรอบคอบค่อนข้างมากครับ และเป็นคนที่ค่อนข้างมีไหวพริบสามารถเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆได้ดี แต่ปัญหาหลักสำคัญสำคัญของคนราศีกรกฎเลยครับ ก็คือความเครียด คนราศีกรกฎมักจะคิดมากครับ โดยเฉพาะ สองสาม ปีที่ผ่านมานี้ สภาวะแวดล้อมและสถานการณ์โควิด อาจจะทำให้คนราศีกรกฎนั้นเกิดความเครียดมากกว่าราศีอื่นๆครับ แต่ตามพื้นดวงของชาวราศีกรกฎแล้ว เหตุการณ์ที่ท่านประเมินว่ามันจะเกิดความร้ายแรง มันจะไม่เกิดกับตัวท่านครับ แต่ตัวท่านเองมักจะเป็นคนที่คิดล่วงหน้าไว้แล้วครับ ว่ามันอาจจะร้ายแรงกับตัวท่าน ดังนั้นจึงเกิดความวิตกและเกิดความเครียดมากกว่าราศีอื่น ดังนั้นตัวท่านเองเครียดคนเดียวไม่พอครับ อาจจะเป็นสาเหตุทำให้คนรอบข้างของท่านเกิดวิตกกังวลไปด้วย ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดาวดวงใดย้ายกันบ้างครับ ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวการเงินของคนราศีกรกฎ จะโคจรเข้าสู่ในราศีกุม ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีกรกฎนี่คือภพมรณะครับ และดาวอาทิตย์มีตำแหน่งเป็นตำแหน่งปะ ตำแหน่งนี้ไม่ค่อยดีด้วยครับ เรียกว่าค่อนข้างด้อย ดังนั้นการเงินในเดือนนี้อาจจะประสบปัญหาเมื่อผ่านครึ่งเดือนแรกไปแล้วนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีมังกร และทำการเล็งลัคนาของคนราศีกรกฎครับ ในมุมนี้ต้องอธิบายยาวหน่อยครับ เพราะมันเกิดทั้งผลดีและผลเสีย ผลดีก็คือ ดาวพระศุกร์คือดาวแห่งโชคลาภครับ และเข้าเล็งลัคนาของท่านจะเกิดโชคใหญ่ แต่ผลเสียก็คือ ดาวพระศุกร์จะจรไปเจอดาวเสาร์ครับ และตกอยู่ในภพปัตตนิ มันอาจจะเกิดความเครียดเกี่ยวกับด้านความรักของท่านได้ และอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับด้านอาการเจ็บป่วย ปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพครับ ดวงสุดท้ายที่จะมีการย้ายครับ คือดาวอังคารจะย้ายกันในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ภพลาภะของคนราศีกรกฎ และจรไปร่วมกับดาวพระราหูครับ อยู่ในมุมนี้มีตำแหน่งเป็นราชาโชค บอกได้เลยครับ มุมนี้จะส่งผลดีเกี่ยวกับด้านการเงินและโชคลาภของคนราศีกรกฎ และความโชคดีนี้จะยาวนานไปถึงเดือนมีนาคมเต็มเดือนเลยทีเดียวครับ ทั้งหมดนี้คือการโคจรของดาวจรในเดือนกุมภาพันธ์ที่ส่งผลต่อดวงของคนราศีกรกฎครับ ส่วนดาวหลักใหญ่ๆครับยังอยู่ในตำแหน่งเดิม ดาวพฤหัสดาวเสาร์ยังสถิตอยู่ในภพปัตตนิ ดาวพระราหูยังสถิตอยู่ในภพลาภะครับ อาจารย์ก็จะขอเริ่มทำนายดวงให้ชาวราศีกรกฎ โดยที่จะเริ่มจากด้านการงานก่อนครับ ด้านการงานของคนราศีกรกฎในเดือนนี้ครับ โดยรวมแล้วยังอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดีครับ และยังมองเห็นความมั่นคงอยู่ แต่คนราศีกรกฎมักจะเป็นคนวิตกกังวลและเกิดความเครียดครับ อยากจะเปลี่ยนงานอยู่เสมอ แต่อาจารย์บอกได้เลยครับว่าควรที่จะรักษางานตรงนี้ไว้ดีกว่าครับ ด้านธุรกิจและการค้าของคนราศีกรกฎครับ ยังสามารถประคับประคองและพยุงตัวผ่านไปได้ ถึงจะเจอภาวะโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้ แต่ในบางท่านครับ กลับจะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส กลับจะมีผลลัพธ์ที่ดีในช่วงนี้เลยทีเดียว ตัวท่านเองครับยังได้รับความยอมรับและโดดเด่นอยู่ในองค์กรของท่าน และมีความสำคัญต่อองค์กรพอสมควร และในช่วงปลายเดือนจะมีข่าวดีเกี่ยวกับด้านการงานเข้าสู่คนราศีกรกฎด้วย ด้วยการโคจรของดาวอังคารครับ ซึ่งเป็นดาวการงานของคนราศีกรกฎ ได้ตำแหน่งค่อนข้างดีตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลยทีเดียวครับ โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ดาวการงานของท่านจะโคจรและได้ตำแหน่งราชาโชค เรียกได้ว่าคนที่ตกงานครับ อาจจะมีข่าวดีหรือมีโชคดีเข้าในช่วงนี้ด้วย การงานยังไปได้อย่างสบายครับ แต่ความเครียดที่เกิดขึ้นอาจารย์มองว่ามาจากสาเหตุเรื่องอื่นมากกว่านะครับ มาถึงด้านการเงินของคนราศีกรกฎในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ในช่วงต้นเดือนครับ ดาวการเงินของท่านนั่นก็คือดาวอาทิตย์ ยังมีตำแหน่งที่ค่อนข้างดี สถิตอยู่ในราศีมังกร ได้ตำแหน่งเป็นคู่ธาตุไฟครับ เรียกได้ว่ามีเงินใช้พอสมควร เงินของท่านยังสะพัดอยู่ ช่วงต้นเดือนนี้ล่ะครับ อาจารย์แนะนำว่าต้องประหยัดและวางแผนอย่างดีนะ เพราะตอนนี้ท่านกำลังมีเงินใช้อยู่ครับ แต่พอผ่านกลางเดือนไปแล้ว ปัญหาเกี่ยวกับด้านการเงินจะเข้าหาคนราศีกรกฎ ค่าใช้จ่ายต่างๆนานา ภาระจะเข้าหาท่าน และรายรับของท่านจะลดลงครับ ในช่วงกลางเดือนไปแล้ว ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าไปสู่ในราศีกุม มีตำแหน่งเป็นตำแหน่งปะครับ เรียกได้ว่าการเงินของท่านจะตกลง รายรับที่เคยมีจะลดลงครับ แต่รายจ่ายจะมีเพิ่มขึ้น และมีรายจ่ายที่ท่านไม่คาดคิดเกิดขึ้นด้วยครับ เงินอาจจะขาดมือ ท่านควรที่จะวางแผนหาเงินสำรองไว้ใช้ในช่วงนี้ด้วย สำหรับบางท่านอาจจะมองเห็นถึงวิกฤตแล้วนะครับ จะมีโชคเข้าช่วยคนราศีกรกฎเกี่ยวกับด้านการเงิน แต่สำหรับบางท่านอาจจะเจอโชคใหญ่ครับ แต่อาจจะเป็นทุกขลาภได้ ดังนั้นมันก็มีส่วนน้อยครับ ที่อาจจะมีเทวดาเข้าช่วยและมีโชคใหญ่ดังที่อาจารย์บอก ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนดีที่สุดครับ ดังนั้นการเงินจะไม่ดีนะ ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้ว ดังนั้นควรที่จะต้องวางแผน และประหยัดอย่างเต็มที่ครับ รายจ่ายของคนราศีกรกฎมักจะไม่ได้เกิดจากตัวท่านครับ มักจะเกิดจากบุคคลรอบข้างของท่าน และคนราศีกรกฎมักจะช่วยเหลือการเงินคนอื่นอยู่เสมอ ทำให้ตนเองค่อนข้างเดือดร้อนครับ ด้านความรักในเดือนนี้นะครับ อาจารย์บอกได้เลยครับ เดือนนี้ค่อนข้างมีหลายรสชาติเลยทีเดียว แต่ในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์จนถึงวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ เป็นช่วงที่คนราศีกรกฎอาจจะเกิดความเครียดเกี่ยวกับด้านความรักค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับ ความโชคดีคือตัวท่านจะมีโชคลาภทางด้านการเงิน แต่ความโชคร้ายมันลงผลไปที่ด้านความรักอย่างเต็มๆครับ ในเดือนนี้จะเกิดการทะเลาะ มีเกณฑ์จะต้องห่างเหินกันครับ เรียกได้ว่าท่านกับคู่รักของท่านมีแนวคิดที่สวนทางกัน และทำให้เกิดการขัดแย้งอยู่เสมอในช่วงนี้ เกิดความกังวลเกิดความน้อยใจครับและทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เรื่อย ในบางคู่ครับถึงขั้นทะเลาะกันใหญ่โต แต่อาจารย์มองว่าดาวเช่นนี้มิสามารถทำให้ท่านเลิกลากันได้นะ แต่ความเครียดจะโจมตีท่านเกี่ยวกับเรื่องความรักแน่นอน แต่พอเมื่อผ่านวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ไปแล้วครับดาวพระศุกร์จะโคจรไม่เล็งลัคนาของท่านและไม่จรร่วมกับดาวพระเสาร์ที่เป็นคู่ศัตรูใหญ่ ความรักของท่านจะกลับมาอยู่ในภาวะที่เรียกได้ว่าหวานชื่นเหมือนเดิม ท่านจะมีโอกาสได้พูดจาและปรับความเข้าใจกัน แนวคิดของท่านและอารมณ์ในช่วงนั้นจะกลับสู่ภาวะปกติครับ เรียกได้ว่าความเครียดเกี่ยวกับเรื่องความรักจะลดน้อยลง ความรักเป็นปัจจัยสำคัญครับและจะพานไปถึงเรื่องอื่นๆทำให้คนชาวราศีกรกฎนั้นในช่วงนี้ไม่ค่อยมีความสุขเลยครับดังนั้นอาจารย์แนะนำให้ปล่อยวางนะครับ เดือนนี้คนราศีกรกฎค่อนข้างมีเรื่องให้คิดหลายเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเอง หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักรวมไปถึง เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวคนรอบกายของท่านทำให้คนราศีกรกฎมักจะมีความเครียดนะครับ และความเครียดนี่แหละจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของคนราศีกรกฎด้วย ดาวพระศุกร์เข้าเล็งลัคนาครับและเป็นคู่ศัตรูหลักกับดาวพระเสาร์ คู่นี้เรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกครับแล้วเล็งมาหาท่านดังนั้นช่วงนี้ความรักอาจจะส่งผลเกี่ยวกับด้านสุขภาพของท่านโดยตรง มันทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับครับและอาจจะป่วยได้และในช่วงนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์อาจารย์มองว่ามันยังส่งผลร้ายแรงอยู่นะครับ คนราศีกรกฎดวงชะตาไม่ค่อยแข็งแรงนะดังนั้นควรระมัดระวังเป็นพิเศษด้วย มีโอกาสป่วยครับร่างกายของท่านไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าใดและบางท่านครับมีโอกาสถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้าได้ควรที่จะหาเวลาผ่อนคลายหรือหาเวลาให้กับตนเองบ้าง ในบางเรื่องครับคนราศีกรกฎจะเป็นคนค่อนข้างวิตกกังวลและคิดมากไปเองอาจารย์แนะนำว่าในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นครับควรที่จะ ปล่อยวางบ้างครับหรืออย่ามองโลกในแง่ร้ายจนเกินไปเพราะดวงของท่านอาจารย์บอกได้เลยครับ พื้นดวงของคนราศีกรกฎ เรียกได้ว่าดีพอสมควรมันไม่เกิดในสิ่งที่ท่านกังวลแน่นอน ในเดือนนี้ครับญาติพี่น้องและพ่อแม่ของท่านมีเกณฑ์เจ็บป่วยและก็จะส่งผลมาถึงความกังวลให้กับท่านอีกเรื่องหนึ่งด้วย ดังนั้นครับ อาจารย์เป็นกำลังใจให้มากๆนะครับในเดือนนี้ มาถึงด้านสุดท้ายครับ นั่นคือด้านโชคลาภของคนราศีกรกฎ ด้วยมุมดาวที่เป็นลักษณะนี้ครับ คนราศีกรกฎมีโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่นะ มีโชคเข้าช่วย มีเทวดาเข้าช่วยท่านในยามที่เงินของท่านวิกฤตครับ เรียกได้ว่าโชคอาจจะทำให้ท่านได้ชื่นใจได้เลยทีเดียว แต่ตามดวงครับ การเงินมันอาจจะไม่ดี แต่ถ้ากลับกลายเป็นว่าในเดือนนี้เกิดโชคใหญ่ อาจารย์แนะนำให้ไปทำบุญนะครับ เพราะมันจะเป็นทุกขลาภได้ในช่วงนี้ หมายเลขมงคล หมายเลขในดวงของคนราศีกรกฎ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ได้แก่หมายเลข เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบหก และหมายเลข แปดสิบสาม ครับ หลายๆด้านครับ อาจารย์มองว่าคนราศีกรกฎสามารถเอาอยู่นะ แต่ปัญหาเกี่ยวกับด้านจิตใจและด้านความรัก คนราศีกรกฎจะต้องเข้มแข็งให้มากกว่านี้ครับ และจัดการปัญหานี้ ท่านควรที่จะปล่อยวาง อย่าคิดอะไรมากเลยครับ เพราะมันอาจจะกระทบกระเทือนไปสู่เรื่องอื่นๆในชีวิตของท่านด้วย สุดท้ายนี้อาจารย์ขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎ แฟนคลับของช่องสุริยะโหราทุกท่าน ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่าน ถูกหวยรางวัลใหญ่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ